สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ เป็น EP ที่ 296 หรือ 296 นะคะ โปรวันนี้ก็ยังเป็น 3 แถม 1 นะคะ แต่ราคาจะอยู่ที่ 200 บาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ใน 3 แถม 1 นี่คือ 1 กระถางจะเป็น ลูกไม้เมล็ดทุกเซตนะคะ ก็จะเป็นฟอร์ม 1 ต้นบ้าง 2 ต้นบ้าง เป็นฟอร์มกอบ้าง แต่เขาจะอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะคะ ก็คือสามารถเอาไป up size แยกปลูกถ้ามีหลายต้นเนาะแยกปลูกได้ก็คือรอดูฟอร์มนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ ของกระถางใหญ่ในแต่ละเซตเนาะ อีก2กระถางเป็นไม้กระถาง4นิ้วนะคะ3แถม1ตัวแถมก็ยังเป็น ลูกไม้เมล็ดกระถาง2นิ้วเหมือนเดิมนะคะ บางเซตก็อาจจะมี2ต้นบ้าง เป็นกอบ้าง1ต้นบ้างนะคะค้ากันไปในเซตเนาะ3แถม1นะคะ200 บาทรวมส่งนะคะ เป็นคะไม้มีชื่อและลูกไม้เมล็ดนะคะ ปูลงคลิปวันที่6นะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่7สิงหานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือ add ไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกน QR code เข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือบางท่านที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ก็คือปูถ้าอยากสั่งซื้อปูอยากให้โทรมาสอบถามมากกว่านะคะ เพราะว่าบางครั้งทิ้งชื่อที่อยู่ ใต้คลิปบางครั้งมันอาจจะมีมิจฉาชีพมาเนาะส่งของเก็บเงินปลายทางไปให้แบบนี้แล้วก็เป็นแบบเสื้อผ้าเก่าๆแบบนี้นะคะ ป้องกันเนาะให้โทรมาที่เบอร์ที่ปูขึ้นให้ได้เลยนะคะ 094-532-3653 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเซตที่1กันเนาะ เซตที่1นะคะ กระถางที่1นี่ ก็เหมือนมันจะมีแตกมาเรื่อยหรือเปล่านะคะ ก็จะมีเนี่ยต้นมีต้นเล็กๆอยู่ข้างล่างเนาะนี่นะคะ ทรงนี้กำลังฮิตกันเลยนะคะนี่ นะคะ สวยกระดูกชัดด้วยนะคะ เอาไปลุ้นดูฟอร์มเนาะเผื่ออนาคตมีไม้ที่ตัวเองตั้งชื่อนะคะ กระถางที่1กระถางที่2คมขวานเขียวนะคะ เป็นไม้ป้ายเนี่ยป้ายแบบลึกๆเลยนะคะ up size ได้เลยนะคะ กระถางที่2กระถางที่3กำเนิดทรัพย์นะคะกำเนิดเงินกำเนิดทองนะคะ มีติดบ้านไว้ชื่อเป็นมงคลนะคะ กระถางที่3มันจะมี3ต้นนะคะ เป็นกอเลยนี่นะคะ เซตที่1นะคะ เซตที่1ดูเซตเผื่อกันสัก2เซตเนาะสำรองไว้สัก2เซตนะคะเผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วจะได้โทรมาแบบไม่เสียเวลาเนาะ เซตที่2นะคะมี2ต้น2สี2แบบ2หน้านะคะนี่เอาไปแยกดูฟอร์มได้เลยนี่ดูต้นข้างล่างนะคะ สวยกำลังสวยเลยนี่ นะคะ ไม้อะถ้าอยู่ในกระถาง4แล้วอัพขึ้นกระถางใหญ่เขาจะโตไวมากนะคะ กระถางที่2นี่สีพนมมาศตัวนี้ไม้ด่างใบกลม โตมาสวย ก็คือใบเขาก็จะคล้ายๆกับพวกเจ้าปอแก้วเลยนะคะ แต่ความสวยเขาจะออกเป็นเน้นโทนออกแดงนะคะนี่ กระถางที่2กระถางที่3ตัวนี้จะเป็นทวาทศมาศตัวนี้เป็นไม้กัดสีนะคะ ดูต้นแม่ได้เลยไม่ผิดหวัง นี่ก็ขึ้น8ได้เลยเหมือนกันนะคะไซส์นี้โตไวมากๆนะคะ ตัวแถมมี2ต้นในกระถางนะคะ หน้าเปิดๆแบบนี้เลยกระถางที่4นะคะ เซตที่2นะคะ เซตที่2เซตต่อไปเซตที่3จะเป็นเซตใบกลม กระถางใหญ่มี2ต้น2สี2หน้านะคะ แต่ออกกลมทั้งคู่ เอาไปแยกดูฟอร์มได้เลยนะคะ นี่นะคะ กระถางที่1กระถางที่2สีพนมมาศ ฟอร์มกำลังมานะคะ นี่ กระถางที่3ใบกลมเหมือนกัน ปูโสมนะคะ ด่างใบกลม นี่ กระถางที่4 2ต้น หน้าเปิดๆ2ต้น2สีนะคะ เซตที่3นะคะ เซตที่3แป๊บหนึ่งนะคะ เครื่องบินผ่านจะไม่ได้ยินเนาะ บินต่ำซะด้วย เซตต่อไปเซตที่4นะคะ นี่ มีกี่ต้นเอ่ย หลักๆต้นใหญ่มี2นะคะ แต่ต้นเล็กไม่แน่ใจนะคะ อาจจะงอกมาเรื่อยนะคะเนี่ยแต่ทรงใบ สวยแน่นอน เหมือนเขาจะมี2ต้นเนี่ยเหมือนจะเป็น2สี แต่สีจะคล้ายๆกันระหว่างเข้มกับ อ่อน เหมือนตัวนี้กระดูกจะชัดกว่าตัวนี้กระดูกเขียว นี่นะคะ มันคนละต้นกัน ใครไวใครได้เลยนะคะ เครื่องบิน ปูพูดดังๆแล้วกันเนาะกระถางที่2นะคะ ตัวนี้จะเป็นหนุมานเผาลงกาเป็นต้นอาจารย์เสริมนะคะ นี่ไซส์ก็ประมาณนี้หนุมานเผาลงกาตัวนี้สวยยิ่งอยู่นอกตู้นะคะ กระถางที่3กำเนิดทรัพย์นะคะกำเนิดเงินกำเนิดทองนี่ ชื่อเป็นมงคลนะคะ กระถางที่3กระถางที่4กระถางแถมก็มีประมาณ3ต้น เป็นกอนะคะ นี่ เซตที่4นะคะ เซตที่4เซตต่อไปเซตที่5ก็คล้ายกันเลย แต่อันนี้จะสีเข้มกว่า ก็จะคล้ายกับศิลาเพชรเหมือนกันนะคะ ดูกระดูกเขานี่ มี2ต้นเหมือนกัน เหมือนต้นนี้จะกระดูกดำแต่อันนี้กระดูกไม่ดำนะคะ คล้ายกันอยู่แต่ว่าทรงใบคนละอันนะคะ เอาไปแยกดูฟอร์มเนาะมี2ต้นนะคะใครไวใครได้ มันทำยากนะคะบางครั้งไม้เมล็ดจะให้มันสวยทำยากจริง กระถางที่2กำเนิดทรัพย์เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะนี่นะคะกำเนิดทรัพย์นะคะ กระถางที่3 1ตะวันพันดาวนี่ดูต้นแม่ได้เลยต้นแม่ก่อนจะเป็นแม่ก็หน้านี้เลยเหมือนกันนะคะสำเนาถูกต้องขึ้น8ได้เลยสักพักหน้าออกแน่นอนนี่นะคะ1ตะวันพันดาวเป็นไม้ใบใหญ่สีสันสดใส กระถางแถมมี2ต้นหน้าเปื่อๆนี่นะคะ เซตที่5นะคะเซตที่5เซตต่อไปเซตที่6นะคะ6นี่ก็มี2ต้นนะคะใหญ่1เล็ก1อาจจะคล้ายๆกันแต่เนี่ยมันติดด่างมาแบบนี้ นี่นะคะนี่มี2ต้น เอาไปแยกเนาะกระถางที่2โอ้9ทับนี่ใบใหม่เหลืองมาเลยนะคะนี่9ทับนะคะอัพไซส์ได้เลยกระถางที่3ตัวนี้จะเป็นคุณหญิงทองม้วนจะมี2ต้นนะคะใหญ่1เล็ก1แต่ใหญ่นี่คือม้วนละสีมาแล้วนะคะคุณหญิงทองม้วนนะคะกระถางที่3กระถางที่4มี2ต้น2แบบนะคะใหญ่1เล็ก1นี่ เซตที่6นะคะเซตที่6เซตต่อไปเซตที่7นี่ ทรงใบแปลกๆมีทั้งขึ้นทั้งเรียกว่าอะไรอันนี้ลงนี่นะคะ แต่เหมือนมันจะเป็นด่างๆออก แต่จะมี1ต้นนะคะ1ต้นในกระถาง นี่นะคะ กระถางที่2หน้าชนแดนไม้คู่ฝักมณีล้อมเพชรนะคะด่างสวยๆเลยอันนี้ถ้าอัพขึ้นกระถางใหญ่นี่คือฟอร์มพุ่งแน่นอน นี่นะคะณชนแดนไม้ด่าง กระถางที่3ริมขอบฟ้านี่ ใส่นี้ก็อัพขึ้น8ได้เลย ริมขอบฟ้าก็เป็นไม้ที่ ด่างยากเหมือนกันนะคะนี่ ไซส์โตเลยกระถางที่3กระถางที่4 2ต้น2สี2หน้า เซตที่7นะคะเซตที่7เซตต่อไปเซตที่8นะคะ มาอีกแล้วเครื่องบินเป็นกระถางที่1มี2ต้นเป็นกาบทั้งคู่เอาไปแยกดูฟอร์มนะคะสีต่างกันอยู่นะคะกาบ นี่นะคะ มี2ต้นเอาไปแยกเอา แยกก็ขึ้นกระถางใหญ่เลยนะคะนี่ กาบนะคะกระถางที่2ก็กาบเป็นปักษาพนาวันตัวนี้ก็โตอีกนิดหน้าก็จะออกนะคะลวดลายก็จะออกสีก็จะออกนะคะปักษาพนาวันกระถางที่2 <laughs> กระถางที่3ขุนรัตนาวุฒิเป็นไม้กัดสีเดี๋ยวสักพักหนึ่งสีกัดมาคือสวยมากนะคะ นี่นะคะ up size ไว้รอได้เลยกระถางที่3กระถางที่4 3ต้นเป็นกอนะคะ3ต้น3หน้าเลย เซตที่8นะคะเซตที่8เซตต่อไปเซตที่9อันนี้เหมือนจะเป็นกอทั้งเซต โอ้เครื่องบิน นี่นะคะเซตที่9 2ต้น2สี2หน้า2แบบแต่ทรงใบคล้ายกันนะคะมีเปิดมา1แล้วก็นี่ รอดูฟอร์มนะคะ กระถางที่1นะคะกระถางที่1นี่ กระถางที่2ให้ตกโตไปเลย3ต้นในกระถาง โอ้4ใครไวใครได้ไม่มีสำรองนะคะตกโต4ต้นเลยไปแยกได้4กระถางเลยนะคะน่าจะ4 1 2 3 4เลยนี่นะคะตกโต โอ้ได้4กระถางเลย แล้วมาเจอกระถางที่3ชายชน ก็3ต้นก็คือมันป้ายทั้ง3นะคะบางป้ายบางต้นอาจจะป้ายนิดนิดเดียวนะคะนี่นะคะ แต่ได้3ใครไวใครได้เลยเซตนี้ กระถางที่4 2ต้น2สีนะคะ เซตที่9นะคะเซตที่9เซตต่อไปเซตที่10เซตสุดท้ายวันนี้ปูทำมาให้10เซตนะคะอันนี้ก็จะออก จะกลมก็ไม่เชิงเนาะเปิดๆด่างๆมี2ต้น2หน้า เครื่องบิน กระถางที่1นะคะ2ต้น2สี2หน้านี่หน้าเข้มๆแบบนี้เลย นี่นะคะ กระถางที่2ตัวนี้จะเป็นวังสำราญเป็นด่างเยอะๆแบบนี้เลย หลอดใหม่ อาจจะเผือกไหมแต่มันไม่สุดนะคะเนี่ย ใบเนี้ยวันส่งเนี่ยใบเนี้ยอาจจะช้ำน้ำนะคะแจ้งไว้ก่อนปูอาจจะตัดให้เนาะเพราะเป็นใบล่างๆไม่เป็นไรแต่เนี่ยพอเขาด่าง ก็จะสวยแบบนี้วังสำราญเป็นไม้ด่างนะคะนี่ กระถางที่2นี่นะคะเริ่มกัดสีแล้วต้นนี้ทวาทศมาศขึ้น8ขึ้น10ได้เลยนี่นะคะอยู่นอกตู้สีก็จะชัดเข้มขึ้นนะคะนี่ ทวาทศมาศกระถางที่3กระถางที่4 2ต้น นี่ทรงใบ นี่นะคะ เซตที่10นะคะเซตที่10สำหรับวันนี้นะคะปูก็จัดชุดเซตมาแบ่งปันทั้งหมดเลย10เซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ